เฮ้ยความพอดีเอาซะเลยตอนนั้นมันแต่งทรงเชงนะมันมีแต่โครงที่เป็นโครงไก่แต่พอมันมาแต่งทรงอินโดไม่รู้อะไรเต็มรถเยอะแยะไปหมดโอ้ยกูระปวดหัวสมองกับมึงจริงๆเลยไอ้โม อ่ะงั้นแม่ให้เงินเองอ่ะไป150,000แล้วไปหาซื้อรถอ่ะให้มันสบายตากูขึ้นมาให้มันดีกว่านี้หน่อย
โอ้ โหได้ครับแม่ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังอ่ะอย่างแน่นอน
ดีมากลูกเดี๋ยวแม่จะรอเองอยู่ตรงนี้นะ
เออเป็นยังไงครับแม่สบายตาแม่ขึ้นไหมอ่ะ
มึงเอาเงิน150,000ที่กูให้ไป ไปดาวน์รถกระบะคันนี้เหรอ
อ่ะถูกต้องแล้วครับโย่
แล้วใครมันจะผ่อน
เฮ้อเดี๋ยวเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวผมอ่ะจะจัดการเองครับแม่ไม่ต้องห่วง
มึงจะหาเสียมาเลี้ยงมึงแล้วไง เออแต่อย่างน้อยๆอ่ะรถกระบะมันก็ดีกว่าไอ้พวกทรงเชงกับอินโดอินเดียของมึงอยู่แหละเออ อะไรวะเนี่ยมึงไม่ได้ทาครีมกันแดดให้รถมึงเหรอไอ้โม่ทำไมมันหน้าดำแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยมันเป็นสไตล์การแต่งรถอะแม่
แล้ว